รายการบอกเล่า เก้าหกห้า A Day in the Life ช่วง Healthy Talk
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรายังคงอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศรีสมภพ จิตร์ภิรมย์ศรีนะคะ อาจารย์ประจำ เอ่อ สถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ทิ้งค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ คุณฟังคะว่า เอ่อ เราก็คงจะไม่ปล่อยให้ เอ่อ หน่วยงานหรือว่าแม้กระทั่งทีมงานของอาจารย์เอง สถาบันเอง ถึงแม้ว่าจะมีกระจายไปอยู่หลายๆ มหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย เอ่อ ดูแลเรื่องนี้แต่เพียงลำพังนะคะ ในฐานะเราเป็นหนึ่งมนุษย์หนึ่งหน่วยในสังคม ถึงแม้ว่าเราจะ เอ่อ จะสูงวัย จะวัยไหนก็ตามเถอะ เรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือ เอ่อ เรื่องพวกนี้มั่งไหมคะอาจารย์ขา นิดๆหน่อยๆก็ยังดีค่ะ
ก็มีมีโดยตรงเลยนะครับความจริงแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
เพราะความขัดแย้งเนี่ย ที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งประเด็นที่นำสู่ความขัดแย้งหรือว่าการใช้ความรุนแรงในสังคมเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกของคนในสังคมด้วยว่าจะยอมรับมันหรือไม่หรือว่า
ค่ะ
เข้าใจมันหรือไม่นะฮะการทำความเข้าใจกันการเปิดใจในการที่จะรับฟังแล้วก็ความคิดเห็นที่แตกต่างจากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะว่ามันจะความขัดแย้งมันทำให้เกิดการแยกแยกเป็นฝักเป็นฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่เข้าใจกัน นะพอไม่เข้าใจกันแล้วเราถึงไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยตรง แต่ว่าถ้าเราอะไรถ้าเรา ไม่ได้เปิดใจกว้างไม่ได้ยอมรับฟังความแตกต่าง เราก็จะเป็นส่วนในการที่จะส่งเสริมความขัดแย้งนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอย่างประเด็นปัญหาเรื่องภาคใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็ส่วนส่วนที่คนในกรุงเทพและคนในภาคอื่นเนี่ยที่จะเข้าใจมันได้
ค่ะ
ก็คือว่าพยายามติดตามข่าวแล้วก็ทำความเข้าใจมันแล้วก็มองเห็นว่ามันมีมันมีโอกาสนะฮะมีโอกาสในการแก้ปัญหาโดยสันติ นะฮะแล้วก็มันก็ทำอยู่แล้วด้วยมีการมีคนที่ทำอยู่แล้วมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีภาคประชาสังคมแล้วก็กลุ่มคนกลุ่มต่างๆในสังคมในพื้นที่เนี่ยที่เขา พยายามทำกันอยู่นะฮะ
อืม
ซึ่งอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่นะครับนะทัศนคติความคิดเห็น
ค่ะ
หรือวิธีแก้ปัญหาเนี่ยนะอาจจะแตกต่างกันไป
ค่ะ
แต่เราต้องต้องต้องในฐานะที่ว่า เอ่อเราเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นจะต้องเข้าใจมันอะไรเงี้ยนะครับนะ ทำความเข้าใจแล้วก็เปิดใจกว้างนะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างจากเรา นะแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆตรงนี้แหละครับนะส่วนมันมีส่วนโดยตรงเลย
ค่ะ
นะครับนะฮะ
อืม ค่ะ
มันจะมีปรากฏการณ์อันหนึ่งนะครับนะตัวอย่างเช่นว่าถ้าหากเราเราเข้าใจไม่ดีพอใช่ไหมครับ
เรื่องนี้ไปเลย ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วเรา
ไปวิจารณ์
เราเออเราไปวิจารณ์ต่อ เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการการทำให้เกิดที่เขาเรียกว่า misinformation ใช่ไหมครับการให้ข้อมูลที่ที่ที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนโดยที่เราไม่ตั้งใจ
อื ม ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่เราก็เจตนาดีนะฮะเราก็เชื่อว่ามันถูกต้องนะแต่ว่าเราเราเราไม่เข้าใจมันมากเพียงพอ
ค่ะ
หรือไม่ได้ใช้เวลาในการแสวงหาความความรู้หรือว่าประเด็นข้อมูลต่างๆที่ชัดเจนเนี่ยเราเราไปวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไปทำให้เกิดการขยายความอีกนะฮะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
นะ อันนี้ก็คือมันมีปัญหา ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาเนี้ยนะครับ
อุ๊ย
ถ้าไม่นับคนที่แบบว่าเจตนาไม่ดีแล้วด้วยอะไรเงี้ยนะก็ยิ่งขยายความใช่ไหมครับเจตนาร้ายมันก็จะเป็นที่เขาเรียกว่า
ค่ะ ๆ ค่ะ
fake news อะไรต่างๆก็จะตามมา
ค่ะค่ะ ใช่
นะ
ๆ
ครับครับเป็นอย่างนั้น
โอ้ เห็น เห็น เห็นภาพเลยค่ะอาจารย์ เห็นตัวอย่างข่าวสารต่าง ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดารา ข่าวนู่นนี่นั่นอะไรก็ตาม เอ่อ
ใช่ฮะ
ถ้าหลาย ๆ ท่านน่ะนะคะ แบบว่าเกิดความรู้สึกขึ้นมาทันที แล้วอาจจะยังไม่ได้ใคร่ครวญ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไปเนี่ย นอก นอกจากจะทำให้ เอ่อ เกิดปัญหาความรุนแรงในเรื่องความขัดแย้งแล้ว ดิฉันว่าบางทีเนี่ยอาจจะ อาจจะผิด พรบ. ไอ้ทางเรื่องของการใช้
อืม
Social ด้วยซ้ำไปนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
ใช่ครับ
แล้วก็ เอ่อ คุณผู้ฟังที่ฟังมาตั้งแต่แรกว่า เอ๊ะ มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเราเลยเนี่ย เริ่ม <chuckles> เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้ เอ่อ ได้รับฟังเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ตรงนี้ อาจารย์ขาดูท่าทางอาจารย์ทำงานกับความขัดแย้งนี่มันเครียดไหมคะอาจารย์
ความจริงไม่ค่อยเครียดนะครับ อาจจะเพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมในสังคมที่ดีที่ทางคืออย่างที่ผมบอกนะทางใต้เนี่ยจริงแล้วเนี่ยเป็นสังคมที่สงบสุข อ่าแล้วก็มีคนคนที่ดีๆที่คนที่เราเข้าใจกันเนี่ยเยอะนะครับนะฮะเราเราก็อยู่กับคนกลุ่มนี้แล้วเราก็
ค่ะ ค่ะ
มีกำลังใจอ่ะมีกำลังใจที่จะแก้ปัญหาช่วยเขาแล้วก็ เพราะว่าเลยไม่มีปัญหาอะไรมากในส่วนนี้ไม่ค่อยเครียด
แสดงว่าอาจารย์เนี่ยจะต้องมีวิธีการบริหารความเครียดให้กับตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างด้วย อาจารย์พอจะเล่าให้ฟังได้บ้างไหมคะว่า ที่อาจารย์ไม่เครียดเนี่ย เพราะนอกจากจะมีคนดี ๆ อยู่รอบ ๆ แล้วมีวิธีคิดอื่น ๆ อีกไหมคะ?
เราคิดถึงทางออกแล้วแสวงหาทางออกเนี่ยเนื่องจากเป็นนักวิชาการใช่ไหมฮะ เราก็เราก็ เราก็อะไรอะแสวงหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาที่ที่เรื่องของแนวทางสันติภาพ สันติวิธีหรือว่าการจัดการความขัดแย้งอะไรอ่า มันมีหลายวิธีมีหลายขั้นตอนมีหลายกระบวนการคือเราเราเรียนรู้มันไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็เอามา เอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงว่ามันมันตรงกันไหมไม่ตรงกันไหมอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
มันก็จะลดความรู้สึกที่ว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นอะไรต่างใดต่างหนึ่งว่ามันเราก็รู้ว่าอ๋อมันมีหลายวิธีโลกนี้มันมีความขัดแย้งทั้งนั้นไม่ว่าที่ไหนที่เรายังพูดถึงเรื่องของที่ยูเครนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับทั่วโลกมันมีปัญหาใช่ไหมฮะแบบ
ค่ะ
มากบ้างน้อยบ้างแต่ว่าของเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาของโลกนี้
อืม ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าโอเคเรายังหาทางออกได้อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราเราใช้แนวคิดเราใช้ความรู้เราใช้วิชาการเสร็จแล้ว เอาไปสู่การปฏิบัติแล้วก็พยายามที่จะไปทดสอบไปแก้ปัญหาวิธีการใหม่ๆมันก็เกิดเกิดการอะไรเกิดการใฝ่รู้ขึ้นเราก็อยากจะรู้อยากจะทำงานนู่นทำงานนี้แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะต้องถูก
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องผิดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ไม่มองไม่พยายามมองเป็นขาวกับดำอย่างเดียว อ่ามันมีสีเทาด้วยเราก็ต้องเข้าใจมันอะไรเงี้ยนะครับนะพอทำงี้แล้วเนี่ยคือเราก็จะไม่เครียด
ค่ะ อ
อ่าไม่เคืรียดแล้วก็ไม่
ม
ไม่ร้อนรุ่มใช่ไหม
อืม <chuckles>
เพราะว่ามีส่วนด้วยมีส่วนด้วยทำให้เราความรู้ทางวิชาการเนี่ยมันจะช่วยได้มากนะครับที่อ่านเนี่ยเราอ่านทำความเข้าใจนะครับเป็นปัญญาทางออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าในทางหลักศาสนาเราก็พูดถึงเรื่องของปัญญาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
การแก้ปัญหาโดยปัญญา ศีลสมาธิปัญญาสำคัญมากการใช้ปัญญามันทำให้มันสงบ
ค่ะ
สงบด้วยนะครับนะฮะมันมาตรงนี้แหละครับ
คิดแบบนักวิชาการอย่างที่อาจารย์พูด คือคิดถึงว่าทุกปัญหามีทางออกตลอด ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับ
อืม ค่ะ คุณผู้ฟังคะ
เพียงแต่ว่าเรายังหาไม่เจอใช่ไหมบางทีมันยังหาไม่เจอแค่นั้นแหละครับนะ
อา <chuckles> และจะหาเจอได้ก็ต่อเมื่อ เอ่อ หาข้อมูลเยอะ ๆ แล้วก็
ครับครับแล้วเข้าไปหาตัวปัญหาเข้าไปคลุกคลีกับมันสัมผัสมัน ใช่ไหมแล้วก็บางทีเราคิดอย่างนี้เอ๊ะว่ามันจะต้องใช้ใช้แบบนี้น่าจะแก้ปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ
อืม ค่ะ
เอ่อแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอ่อพอเราไปคุยกับคนอ้าวมันไม่ใช่มันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคุยกับคนที่อยู่ข้างในของมันเนี่ยถ้าเราคุยกับคนข้างในที่อยู่ในเหตุการณ์อยู่ในความขัดแย้งจริงๆโดยตรงเนี่ยเราจะเริ่มรู้ออกว่าอ๋อมัน
ค่ะ ค่ะ
มันมากกว่านั้นมันมีความซับซ้อนอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเราต้องทำเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกนะอะไรเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งท้าทายที่เราเราก็จะกลับไปหาสิ่งที่เรียกว่าหาหาปัญญาหาทางออกที่ที่มากขึ้น
ค่ะ
มันก็มีมีมีกระบวนการมันมีกระบวนการมีขั้นตอนอย่างเงี้ยนะครับที่พยายาม
อืม ค่ะ ค่ะ ฟังแล้วอยาก
ไม่ไม่ใจร้อนครับ
ไม่ใจร้อนด้วยนะคะ
ครับ
อยากจะชวนคุณผู้ฟังเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะคะ เวลาเราเจอปัญหาอะไร เอ่อ ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา หรือว่าคนรอบ ๆ ข้างเนี่ย ถ้าแอบคิดแบบนักวิชาการ หรือแอบคิดแบบอาจารย์ ก็คือว่า คิดว่าปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกอยู่เสมอ แล้วก็หาข้อมูลเยอะ ๆ นะคะ แล้วก็ เอ่อ คุยกับคนเยอะ ๆ เพื่อที่จะได้ เอ่อ ข ข้อมูลอะไรมาขมวดว่าเราจะหาทางออกได้ยังไง และที่สำคัญที่
ใช่ครับใช่
อาจารย์สอนเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า
แล้วก็อย่า อย่าไปคิดอย่าไปมองกับคนกลุ่มเดียวเหมือนกับว่าอย่าไปคุยกับคนกลุ่มเดียวที่ที่ตรงกับเราความคิดตรงกับเราเท่านั้น
อา ค่ะๆ ค่ะ แล้วก็ต้องไม่ยึด
บางทีความเห็นต่างอ่า
แล้วก็ต้องไม่ยึดด้วยว่า อย่างงั้นคือถูก อย่างงี้คือผิด ใช่ไหมคะเปิดใจกว้างไปเรื่อย
ใช่ใช่ฮะใช่ใช่
ๆ
ครับ
อืม อันเนี้ยได้ ได้ ได้ใช้แน่ ๆ เลยค่ะ แล้วคุณผู้ฟังก็เอาไปใช้ได้ แล้วก็จะไม่เครียดนะคะ ตก คนรอบข้างก็จะไม่เครียดด้วย อาจารย์ขา อาจารย์ว่างานที่อาจารย์ทำนี่มันมีความตรากตรำยังไงบ้างไหมคะ?
อ่า เดี๋ยวนะฮะโทษครับพอดีเสียงแทรก
ค่ะอยากอยากจะทราบว่า
ถามใหม่นะครับครับครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่า เอ่อ การอยู่ท่ามกลางปัญหาต่าง ๆ หรือว่าการหาข้อมูลอะไรต่าง
ครับ
ๆ รอบด้านของอาจารย์เนี่ย ต้องลงพื้นที่ ต้องอะไรเนี่ย อาจารย์คิดว่ามันเป็นงานที่ตรากตรำไหมคะ?
อ่า ก็ก็อยากทำแต่ว่าเราเราเราทำอย่างมีจังหวะนะเท่านั้นนะครับนะฮะ คือคือเมื่อก่อนหนุ่มๆเนาะถ้าอายุน้อยกว่านี้ใช่ไหมยังเด็กๆกว่านี้วัยรุ่นกว่านี้เนี่ยเราก็จะลุย
อืม อืมค่ะ
ร่างกายเราสู้ได้ใช่ไหมเราเราก็ทำแต่พออายุมากขึ้นนะเราเราก็เริ่มเริ่มรู้จังหวะของตัวเองว่า
ค่ะ
เราได้ขนาดนี้เราเราเราลุยมากไม่ได้อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราลุยไม่ได้เนี่ยเราก็มีเพื่อนเราเรามีลูกน้องเรามีลูกศิษย์เราช่วยทำให้เราก็ให้เขาช่วยทำให้แล้วเราก็แต่ว่าเราเป็นนักวิชาการเราเป็นนักวิจัยใช่ไหมเราเราก็เราก็อะไรเช็คข้อมูลเช็คข้อมูลเช็คความเป็นจริงจากจากจากคนอื่นที่เขาไปทำแทนเราแล้วเราก็จะมาประมวลอีกทีหนึ่งถ้าไม่แน่ใจเราก็บางครั้งเราก็ลงไปเองคือมีมันต้องรู้จักจังหวะเหมือนกันจังจังหวะแล้วต้องรู้จักตัวเองว่าเราเราลุยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ยิ่งวัยเปลี่ยนไปใช่ไหมมันก็จะเริ่มอ๋อไอ้อย่างนี้เราทำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนนี่ลุยได้เดี๋ยวนี้เอาเอาเอาไว้ก่อน
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หาหาคนที่ก็ลุยได้มาช่วยเราอะไรเงี้ยเราก็ไป ฝากให้เขาช่วยทำแล้วก็เราดูซิว่าเป็นยังไงแล้วเราก็เราก็ตามดูตามดูแล้วบางครั้งก็ค่อยไป
ค่ะ
ไปทัชไปสัมผัสด้วยตัวเองเป็นช่วงๆอะไรเงี้ยนะครับผมว่าวิธีนี้ช่วยได้ทำให้เราไม่ตรากตรำ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เหนื่อยมากเกินไปครับนะ
ค่ะ เหมือนเหมือนจะเป็นเคล็ดลับในการ
ครับ
เอ่อ ดูแลสุขภาพอนามัย เอ่อ ท่ามกลางการทำงานด้วย อาจารย์เกษียณหรือยังนะคะ?
ผมจริงผมเกษียณแล้วครับเกษียณแล้ว
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามหาลัยจ้างผม เป็นสัญญาให้ทำงานต่อเนื่องจากว่าเรายังทำงานวิชาการงานวิจัยได้ แล้วก็ เราสามารถที่จะอะไร สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหลายๆฝ่ายได้
ค่ะค่ะ
ก็คือเราก็ยังสามารถจะทำงาน
ค่ะ
อย่างที่เราเคยทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาลัยก็เลยถือว่าผมก็ยังเป็นอาจารย์ในมหาลัยอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ
จริงงานก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจริงๆว่าก่อนหน้าเกษียณกับหลังเกษียณแล้วก็ยังทำงานเหมือนเดิมครับ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ ก็ ค เอ่อ น้อยคนนะคะที่จะมีโอกาสอย่างอาจารย์ แต่ว่าอยากจะ ห เอาพลังที่อาจารย์ยังคงทำงานหลังเกษียณอยู่เนี่ย ปลุกใจคุณผู้ฟังนะคะว่า แม้เกษียณแล้วนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะ อย่างที่ อ่า เราได้คุย ๆ กันเอาไว้นะคะ หลาย ๆ ท่านคงจะเห็นผ่านมาทาง Social Media ทาง LINE แล้วว่า เดี๋ยวเนี้ยเขากำหนดคนอายุ หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย ยังไม่ได้อยู่ในวัยชราหรือว่าผู้สูงวัยนะคะ เพราะว่าเรายังมีแรง เรายังมีพลัง ก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังว่า อย่าเพิ่งรีบ เอ่อ นั่งอยู่กับบ้านเฉย ๆ นะคะ หาอะไรทำให้มีความสุข จะเป็นงานที่ เอ่อ ได้เงิน หรือจะเป็นงานที่ได้ความสุขเป็นผลตอบแทน ก็ลุกขึ้นมาทำอะไรกันนะคะ อาจารย์ดูแลสุขภาพอนามัยยังไงคะอาจารย์ขาตอนนี้ ทำงานไปด้วย เอ่อ ทราบแล้วล่ะค่ะว่าอาจารย์เนี่ยมีการบริหารจัดการในการทำงานที่ดีไม่ให้เหนื่อยมาก แล้วส่วนของการดูแลสุขภาพล่ะคะ
ก็ส่วนใหญ่เรื่องของการการกินการกิน
ออกกำลัง
การอยู่แล้วก็การออกกำลังกายอันนี้นะครับนะก็ก็พยายามทำทำให้ เอ่ออะไร ไม่ไม่ไม่ไปทำร้ายตัวเอง
ค่ะ
มากเกินไปใช่ไหมเช่นการกินก็คือว่า ก็ต้องกินให้มัน ให้มันถูกไม่ไม่ใช่แบบกินทุกอย่างเหมือนเหมือนเด็กๆใช่ไหม
อืม ค่ะ
เอ่อเด็กๆเราลุยได้กินอะไรต่ออะไรก็ได้รสจัดหรือว่าต่างๆมัน หวานอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
พอพอพอเราอายุมากแล้วเราก็เราก็รู้จักกิน นะรู้จักกินก็เอาแค่นี้พอ นะอันนี้หวานไปเราก็ไม่เอา อันนี้เค็มไปเราก็ไม่เอาคือคือคือเราต้องควบคุมตัวเองในส่วนนี้เรื่องการอาหารการกินความ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อแล้วก็ตรวจสอบ สุขภาพเป็นประจำใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้ก็สำคัญนะครับตรวจ
ค่ะ
คือตรวจร่างกายอันนี้ประจำต้องต้องถี่ปีหนึ่งเนี่ยสองสามครั้งต้องต้องทำตลอดตลอดเวลา
ค่ะ โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
ครับครับต้องต้องทำเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า คนวัยวัยเลยหกสิบขึ้นไปเนี่ย สุขภาพเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วถ้าเกิดเราพลาดอะไรนะถ้าเรา ไม่เข้าใจมันนะแต่ถ้าเราตรวจสอบบ่อยๆเป็นช่วงๆ นะฮะเราเราก็จะระมัดระวังใช่ไหมเอ้ยตอนนี้มันไม่ค่อยดีแล้วว่าเราต้องปรับอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับ แล้วก็ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายก็สำคัญใช่ไหมอ่าก็ก็คือต้องต้องทำอย่าง
ค่ะ
ทำอย่างอะไรสม่ำเสมอด้วย อย่างเงี้ยผมไปเอ่ออย่างไปไปปรึกษาหมออย่างเงี้ยนะเวลาตรวจสุขภาพเนี่ย หมอก็จะถามว่าวิ่งบ้างหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมผมก็บอกว่าวิ่ง หมอหมอก็ถามว่าวิ่งเอ่อ กี่ครั้งต่อสัปดาห์ผมผมก็เคยปกติผมเคยวิ่งสักหนึ่งครั้งสองครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยผมก็แค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งสัปดาห์หมอบอกไม่ได้ ออกกำลังกายนี่มันต้องอย่างน้อยสี่สี่ครั้งต่อสัปดาห์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
วิ่งหรือเดินก็ได้แต่ว่าต้องใน
ค่ะ
คือต้องเอ่อต้องให้ให้ต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ สองวันน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยนะหมอก็บอกกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ่ออะไรนะ
อืมค่ะ
อันนี้มันเหมือนกับเป็นการหมอเขียนใบสั่งยาให้เราอ่ะ แล้วก็คือว่าต้องต้องต้องทำให้ได้สี่วันอย่างน้อยต่อสัปดาห์
<chuckles> ค่ะ ค่ะสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน
เราก็ทำใช่ไหม
สัปดาห์หนึ่งมี เจ็ดวัน
นะ
ทำ สี่ วัน ก็ วันเว้นวันก็พอได้นะคะอาจารย์
ก็ยังพอได้ครับยังพอได้ใช่ไหมเพราะเวลาใครจะมาอะไรแบบว่ามามาเช่นชวนไปนู่นไปนี่หรือทำงานอะไรที่มันเกินเวลาเช่นออกกำลังกายผมก็จะบอกว่าผมไปไม่ได้นะวันนี้เนี่ยผมเวลาออกกำลังกายผมพูดว่าหมอสั่งมันก็จะอ้างอย่างนั้น
อืมค่ะๆ <chuckles> เคร่งครัด
หมอสั่ง เพราะฉะนั้นคือไม่มีใครยุ่งกับเราถ้าเราจะออกกำลังกายอย่างนี้ใช่ไหมเราก็มีข้ออ้างได้อย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ครับอย่างเงี้ยก็คือต้องระวังเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วออกกำลังกายแล้วออกกำลังใจยังไงคะอาจารย์
ก็ก็ไม่เครียดมากนะอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่เครียดมากเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าเราไม่เครียดมากเนี่ยคือร่างกายกับกายกับจิตมันสัมพันธ์กันจิตกับกายมีสัมพันธ์กันใช่ไหมตามหลักทางการแพทย์
ค่ะๆค่ะ
ก็คือแล้วถ้าเราไม่เครียดเนี่ยความดันก็จะไม่สูง
ค่ะ
ไขมันอะไรต่างๆเนี่ยระบบของตัวชี้วัดในร่างกายมันก็จะไม่ไม่แปรปรวน เอ่อถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เครียดใช่ไหมถ้าเราเครียดเนี่ยคนที่จะเป็นโรคความดันโรคปัญหาโรคหัวใจต่างๆเนี่ยนอกจากประเด็นเรื่องกรรมพันธุ์นะฮะเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
genetics แล้วเนี่ยคือเป็นเกิดจากเราเองด้วย พฤติกรรมของเราเองใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องถ้าเราระวังไม่เครียดเนี่ย ไม่ให้เครียดเกินไปเนี่ยก็ก็จะได้ ครับอันนี้ต้องระวังนะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็น
ค่ะ
อาจจะเป็นเงื่อนไขส่วนบุคคลก็ได้นะฮะที่ที่แต่ละคนนี่อาจจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะหาว่า อะไรแบบว่าอันนี้ก็ได้ว่าแต่ละคนก็มีปัญหาไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็ก็เอ่อ
อ่าบาง ครับ
เอาไอเดียอาจารย์เป็น
ใช่ใช่
เป็นแนวทางก็แล้วกัน
เอาไอเดียไป คิดเป็นแนวแล้วกันนะครับเพราะว่าเพราะว่า
ค่ะค่ะ
บางคนก็ปัญหาเยอะเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะปัญหาชีวิตปัญหาส่วนตัวเราก็ไม่รู้แต่ละคนเนี่ย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แต่บังเอิญผมอยู่สถานการณ์ที่ว่าผมพอจะจัดการได้ก็เลยก็เลย แนะนำไปอย่างนี้นะครับครับ
ค่ะแต่ว่าแนวคิดวิธีคิดของอาจารย์เนี่ยก็น่าจะ เอ่อ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการกับความเครียด หรือว่าการดูแลตัวเองอะ ชอบคำนี้มากเลย เพราะว่า เอ่อ ไม่ทำร้ายตัวเองนะคะ ด้วยการตามใจตัวเองกินอยู่ เราจะต้องปรับเปลี่ยนไปตาม เอ่อ สภาพร่างกายของเราอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ ก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพบ่อยๆนะคะ ดิฉัน เอ่อ สัมภาษณ์ผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาในรายการนี้ก็จะพบคำนี้อยู่เป็นประจำทุกๆครั้ง ทุกๆครั้ง แล้วก็ทุกๆท่านที่มีร่างกาย เอ่อ แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ยังฟิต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 ที่จะทำงานต่อไป คุณผู้ฟังฟังหลายรอบแล้วนะคะ ก็น่าจะเข้าใจถึงความสำคัญอันนี้นะคะ เอาสนุกสนุกค่ะ อย่าไปแม้กระทั่งการออกกำลังก็อย่าไปเครียดด้วยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ อาจารย์ปูใช้วิธีการ เอ๊ะ เอ่อ มันเดินก็เบื่อ มันเล่นเครื่องก็เบื่อ เอ๊ะ ลองดูซิ TikTok เขามีท่าอะไร เห็นเด็กๆเขาทำท่านู้นท่านี้ใน TikTok ก็
ก็ยังได้
เออก็สนุกดีนะคะ
ครับ
แล้วก็เขาก็จะมีความเห็นด้วยว่า เอ่อ ท่านี้จะลดอะไร มีร่อง สิบเอ็ด มีอะไรก็ เอ่อดูๆแล้วเราก็เอามาทำตามนะคะ
ใช่ฮะใช่
แล้วก็ประมาณตัวเราเองสักนิดหนึ่งว่า อ๋อ เราจะทำแบบเด็กมากไม่ได้ก็เอาพอเบาๆก็แล้วกันนะคะ
ใช่ฮะอย่างตัวอย่างผมเองตัวอย่างเช่นสมมติว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงที่เราต้องเดินทาง เราต้องเดินทางใช่มาทางเครื่องบินสนามบินอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องเดินทางไปนู่นไปนี่บางทีมันไม่มีเวลาออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะใช้วิธีการ
ค่ะ
คือพอลงจากเครื่องแล้วเราก็ สนามบินมันมีทางเดินที่ยาวใช่ไหมก่อนจะไปถึงจุดที่เราที่จะไปเช็ค
อาจารย์ไม่เดินตามสายพานแน่นอน
กระเป๋า
<chuckles>
ไม่เดินฮะแต่ก็เดินนี่เลยฮะตามปกติแบบนอกข้างนอกสายพานแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีของอยู่แล้วก็วางวางที่รถเข็นแล้วเราก็เหมือนกับ
ค่ะ
กึ่งเดินกึ่งวิ่ง คือประมาณเกือบกิโลนะครับถ้าเรา
ค่ะ
ออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันก็เหงื่อแตกเหมือนกันแล้วก็ถือว่าโอเคแล้ววันนี้เราก็ได้ออกกำลังกายแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็ปรับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรับตามความจำเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะแล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดนะคะ
ครับ
เอ่อ ตัว ตัวดิฉันเองเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดเลย เมื่อก่อนเนี่ยไปไหนที่ต้องเดินเยอะๆเนี่ยก็จะแบบว่า เอ่อ รู้สึกแบบ อื้อฮือ ทำไมต้องให้เราเดินเยอะขนาดนี้หรืออะไรเงี้ย แต่พอรู้สึกว่าการเดินมันคือการออกกำลังกาย
ครับ
แล้วเราไม่มีเวลาไปออกกำลังกายที่ไหนเนี่ย รู้สึกว่า อ่ะ ถ้าจะต้องไปเดินที่ไหนเนี่ย รู้สึกว่า โอ๊ย ตายแล้วมีความสุขจังเลยได้ เอ่อ นับก้าวได้สะสมก้าวนะคะ วันนี้ก็
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ศรีสมภพแห่งสถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ มาเล่าเรื่องราวดีๆที่สำคัญที่จำเป็นที่ตอนแรกถึงแม้ว่าคุณผู้ฟังจะรู้สึกว่าไกลตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ๆตัวเรานี่เองในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับครับขอบพระคุณครับ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็หวังว่าเรื่องราวดีๆในคืนนี้คงจะไม่ทำให้คุณผู้ฟังต้องเครียดกันนะคะ อย่าลืมนะคะ อาจารย์บอกเอาไว้ว่าทุกปัญหามีทางออก แล้วก็ทุกเรื่องมันก็จะผ่านไปด้วยดีถ้าเราจะช่วยกันนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีกันทุกท่าน แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้คุณผู้ฟังทุกท่านจะตื่นขึ้นมาด้วยความคิดที่ทำให้จิตใจเบิกบานนะคะ พบกันใหม่วันศุกร์หน้า สามทุ่มเป็นต้นไป กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
รายการบอกเล่า เก้าหกห้า A Day in the Life ช่วง Healthy Talk